ว้าว นี่แหละคือดอกงิ้วแดง ที่เอาไปทำน้ำยาขนมจีนน้ำเงี้ยว นะ วันนี้น้าเล็ก จะมาสอนเทคนิค หรือว่ามาแบ่งปันเทคนิคของการ แกะดอกงิ้ว เพื่อที่จะ เอาไปตาก
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นี่แหละคือดอกงิ้วที่น้าเล็กไปเก็บมาเมื่อวานเนี่ยนะไปเก็บกับเฮียป๋อง เดี๋ยวน้าเล็กจะมา แกะเอา เกสรที่อยู่ข้างในนะเอาไป ตากแดดนะแล้วเพื่อที่จะ เอาไปไว้ทำ น้ำยาขนมจีนน้ำเงี้ยวนะ เนี่ยที่แกะแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะเปลือก ก็ไร้ประโยชน์ ไม่ใช่ฮะเราเอาไปทำปุ๋ยไงฮะ นะเอาไปใส่โคนต้นไม้เนี่ยก็เป็นปุ๋ยพืชสดได้นะ นี่แหละฮะ เวลาเรา แกะแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ นะ ก็จะอาจจะมี สกปรกอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะเอาไปล้างก่อนแล้วก็เอาไปตาก เดี๋ยวมาดูวิธีการ แกะของน้าเล็ก ง่ายๆนะไปดูกันฮะ สวัสดีครับ เช้านี้นะน้าเล็กก็เดี๋ยวจะพามาชม วิธีการ แกะเอาดอกงิ้วแดงเนี่ย เอาไป ตากแห้งนะแล้วก็เอาไปไว้ทำน้ำยาขนมจีนนะเป็นน้ำยาป่า ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะเนี่ยเราแกะเอากลีบดอกของเขาออก เนี่ยมันก็จะเห็นอยู่ข้างในเป็นแบบนี้ แล้วเราก็รูดเอาพวก ตุ่มเกสรนี่ออก แล้วเราก็ใช้มีดผ่าตรงนี้นะเพื่อให้มันกางออก เนี่ย มันก็จะแบะกางออกแบบนี้ แล้วก็เอา ไปตากผึ่งแดดนะ ก็ตากให้แห้งฮะ แดดสองแดดสามแดดก็แล้วแต่ว่ามันจะ แดดแรงแค่ไหนนะก็เอาจนมันแห้ง แล้วเราก็สามารถเก็บไว้ ใช้นานๆนะ ก็ถือว่าเป็นอาหารยอดนิยมทางภาคเหนือเรานะ ใครที่ไปเที่ยวภาคเหนือก็ ลองชิมดูนะ คือ มันเป็น รสชาติที่ แปลกๆออกอีกแบบหนึ่งนะ ส่วนจะอร่อยถูกปากของ คนแต่ละภาคหรือเปล่านั่นก็แล้วแต่นะแต่ว่า รับรองว่าคนทางภาคเหนือเนี่ย ชอบมากๆนะ สำหรับน้าเล็กแล้ว ก็ กินได้ของทุกภาคนะ เนี่ยแล้วก็แกะออกง่ายๆเลย กรีดไปเลยปั๊บเนี่ยก็แบะออก แบะออกแล้วเอาไป ตาก แต่บางทีพวกเนี้ย เวลามัน ที่อยู่ เนี่ยมันจะมีเกสร ตัวเมียนะแล้วก็ดึงออกด้วย คือไม่รู้นะว่าเกสรตัวเมียมันมีรสขมหรือเปล่านะ ใครที่อยู่ ทางภาคเหนือที่ ทำแบบนี้ก็ เล่าสู่กันฟังหน่อยฮะนะคอมเมนต์บอกกันหน่อย หรือว่าสิ่งที่น้าเล็กทำเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า นะ ก็ แนะนำได้นะ หรือว่าวิธีการเก็บยังไงนะ เอาไปใช้ยังไง นะเวลาเราไปตากแล้วตากกี่แดดอะไรอย่างเงี้ย ก็ บอกกันด้วยนะฮะนะมันก็ได้เป็น องค์ความรู้นะที่จะได้แบ่งปันกัน คือทุกวันนี้ ตามร้านค้านะหรือว่าห้างสรรพสินค้ามีอยู่แล้วนะ ดอกงิ้วเนี่ย ที่เอาไปทำ น้ำเงี้ยวเนี่ยหรือว่ามีคน ขายออนไลน์ก็มีนะ เพียงแต่ว่า น้าเล็กก็ไม่ได้อยากซื้อหรอก แต่มันมีเรามันมีอยู่ตรงนี้นะ เราก็เลยอยากจะ เก็บมาทำเองแล้วก็ แบ่งปันคนที่ยังไม่รู้ว่านี่มันใช้ทำอาหารได้นะน้าเล็กก็ นี่แหละก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันกัน บางคนไม่เคยรู้จักเลยว่าไอ้ต้นงิ้วเป็นยังไงหรือว่า ดอกงิ้วที่เขาเอามาทำเนี่ยมันเป็นยังไง นะ ก็ได้เห็นในคลิปน้าเล็กแล้ว ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันนะฮะ สำหรับคนภาคเหนือก็ แน่นอนอยู่แล้วฮะ เป็นอาหารประจำภาคเขา ต้อง รู้ต้องเห็นอยู่บ่อยๆ คือไปเที่ยวทางเชียงใหม่เนี่ยมันจะไปเจอต้นงิ้วเนี่ยโอ้โหพี่น้อง สูงมากๆนะ ที่น้าเล็กไปเที่ยวอะไรนะ เอม่อนแจ่มนะ ตรงน้ำตกอ่ะ เห็น ต้นใหญ่มากแล้วก็สูงมากเลย เห็นลิบลิ่วเลย อยู่บนภูเขาอ่ะ ต้นงิ้วอ่ะเยอะทางนู้น แต่คนเรามักจะพูดถึงว่าต้นงิ้วเอาไว้ ใครตกนรกไว้ปีนนะ ก็ นั่นก็เป็น เรื่องเล่ากันนะสนุกสนานกันไป แต่จริงๆแล้วเนี่ยแหละต้นงิ้วก็มีประโยชน์อย่างนี้แหละนะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปดู ว่าน้าเล็ก ล้างแบบไหนนะแล้วก็ เอาไปตากนะ หลังจากที่น้าเล็กแกะเสร็จฮะ ก็เอาไปล้างน้ำหลายๆน้ำนะให้มันสะอาด แล้วก็เอามา ตากพึ่งแดดไว้นะ ก็คงดูว่า 2-3 แดดให้แห้งดีนะ แล้วก็ค่อยเก็บกัน แล้วก็ เอาไปไว้ ทำเป็น น้ำยาป่าขนมจีนน้ำเงี้ยวนะฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตใน Channel สวัสดีครับ